สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมก็วันนี้มาทำรีวิวเสียงนะครับผม Jemini Distortion นะครับผมก้อนนี้เป็น signature ของ Steve Vai นะครับของ Ibanez นะครับผมอย่างที่บอกเลยว่าก้อนนี้เป็น signature ของศิลปินด้วยนะครับเป็นศิลปินที่ดังระดับโลกนะครับที่หลายๆคนรู้จักนะครับผมครับแกจะชอบสีประมาณแบบฉูดฉาดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมของลุง Steve Vai นะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวกล่องก่อนนะครับกล่องของ Jemini เนี่ยทำออกมาสีสันเรียกว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับผมโอ้โหตอนแรกนี้ผมคิดว่าเป็นสีแบบเขาเรียกว่าเหมือนว่ามาทำสีกันเองหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นสีจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตามันนะครับผม ครับโอเคครับเราจะ unbox กันนะครับผมเปิดกล่องมาเนี่ยก็จะมีตัวเอฟเฟกต์นะครับผมตัวเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะครับจะมีคู่มือให้นะครับผมแต่ว่าที่ที่ผมได้มาเนี่ยจะไม่มีคู่มือให้นะครับผมตัวเอฟเฟกต์จะมีค่อนข้างมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมครับสีนี้สวยเลย ครับถ้าไอสีโทนอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ากดคนชอบก็ชอบเลยนะครับถ้าไม่ไม่ชอบนี่ก็คืออ่าไม่ชอบเลยสีเป็นสีค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับผมถ้าไม่ได้เป็นสาวกลุงลุง Steve Vai นี่ก็ โอ้โหบางทีก็สีนี้ก็ ต้องเรียกอาจจะเรียกว่าขายยากนิดนึงนะครับผมด้วย body มันใหญ่ขนาดเนี้ยกับน้ำหนักเนี่ยมัน match กันกันอยู่นะครับผมก็คือไม่ได้หนักแต่ก็ไม่ได้เบานะครับก็มีน้ำหนักระดับหนึ่งครับผมครับจะมีสอง pedal ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นการร่วมมือกันนะครับผมก้อนนี้เนี่ย เป็นการร่วมมือของลุง Steve Vai นะครับผมกับ ทาง Ibanez นะครับผมที่ออกแบบ Housing ประมาณนี้นะครับผมสังเกตว่า ตัวศิลปินเองนะครับผมน่าจะชอบ pedal ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมดูอย่างวาล์วที่ เขาเลือกใช้นะครับก็เป็นครับผมจะยี่ห้อ Morley นะครับผม Morley เนี่ยก็ จะเป็นชื่อรุ่นว่าเป็น Bass Hosting นะครับผมก็เป็น <coughs> จะสังเกตว่า pedal ก็ จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็น่าจะเป็นความชอบของเขานะครับผมอ่ะอันนี้ออกร่วมกันออกแบบก็คือออกแบบให้ pedal เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยครับผมงานสกรีนค่อนข้างสวยนะครับงานสีของ Ibanez เนี่ยผมค่อนข้างหายห่วงนะครับผมงานสีถึงแม้ว่าเราจะดูเป็นสีอย่างเงี้ยสีขนมขนมอย่างเงี้ยแต่ค่อนข้างจะมีความทนทานนะครับผมงานสีดีครับผมครับแล้วก็ ความพิเศษนะครับผมมีแป้นยางนะครับซึ่งเป็นโลโก้ของ Steve Vai เลยนะครับผม ถ้าเป็นสาวกของ Steve Vai เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับผมครับแล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ knob นะครับผมจะมีไฟให้ด้วยนะครับผมก้อนนี้มันจะแบ่งเป็น overdrive กับ distortion นะครับได้เหมือนเหมือนได้สองก้อนนะครับผมแต่ละ part เนี่ยก็จะมีสาม control นะครับผมก็จะมีโทนแล้วก็ level แล้วก็ drive เหมือนฝั่งเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเป็นคุมแค่เสียงแตกแล้วก็โทนแล้วก็เลเวลส่วนตรงกลางเนี่ยมีหนึ่ง toggle นะครับผมจะสวิตช์ระหว่าง safe กับ bright นะครับผมตรงเนี้ยที่ผมหาข้อมูลเนี่ยก็คือมันเหมือนจะแค่เป็นการเป็นโหมดประหยัดไฟนะครับตามที่ที่เขาบอกนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ แบตแบตเตอรี่เนี่ยเปิดไว้ที่โหมด save เนี่ยมันก็จะประหยัดไฟเพราะไฟตรงเนี้ยมันจะโดน ลดลดทอนลงไปนะครับผมมันจะแสงมันจะสว่างไม่มากนะครับทำให้กินแบตน้อยผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมที่หาข้อมูลก็ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีผลกับเสียงนะครับผมแล้วก็มีลายเซ็นศิลปินให้ด้วยนะครับผมเป็นลายเซ็น ของ Steve Vai นะครับก็เป็นรุ่น Signature ของเขานะครับ Jemini โอเคครับเดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานกันดูครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับผมเราจะเริ่มที่ฝั่งภาค overdrive ก่อนนะครับผม อ่าเลเวลผมจะไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับผมเราจะดูที่ค่าโทนก่อนนะครับผม อัดสุดนะครับผม ครับอัดสุดก็โทนก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าผมจะเปิดไว้ที่ประมาณ เที่ยงๆแล้วกันนะครับผมคราวนี้เรามาดูภาคอ่าไดกันบ้างนะครับผม อัดสุดนะครับผม Overdrive ก็ประมาณนี้นะครับผม ก้อนนี้ไม่สามารถเหยียบผสมเสียงกันได้นะครับผมเรียกว่ามันจะแบ่ง part ไว้ชัดเจนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเหยียบฝั่ง overdrive ฝั่ง overdrive เนี่ยก็จะโดนปิดทันทีนะครับลองดูนะครับสมมติผมเหยียบ dist ครับผม overdrive ก็จะปิดทันทีครับ ครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูฝั่ง distortion กันบ้างนะครับผม อ่าผมเริ่มจากโทนเหมือนกันนะครับผม ผมว่าส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นดิสเขาพยายามทำเสียงให้มันเป็นดิสโต distortion ที่อยู่ในกลุ่มพวก tube นะครับผมโทนเนี้ยมันเป็นโทน British นะครับผมครับก็เป็นเป็นกลุ่ม British เป็น vintage British นะครับผมก็ แตกไม่ได้เยอะมากนะครับ ครับโอเคครับเปิดใบสามนะครับผม อัดสุดนะครับผม โอเคครับคราวนี้เรามาดูย่าน ไดกันบ้างนะครับที่เขาให้มาครับเริ่มจากปิดนะครับผม ครับถ้าเพื่อนๆมาเล่นเองเนี่ยจะรู้สึกถึงค่า attack ที่มันเจืออยู่ในเนื้อเสียงนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน เนื้อเสียงมันจะกระชับแล้วก็ เขาเรียกว่ามันเด้งติดมือนะครับผมมันคล้ายๆติดคอมเพรสเซอร์อ่อนๆนะครับผม อันนี้เป็นเสียงแตกสไตล์พวก Ibanez เนี่ยจะเป็นอย่างนี้กันเกือบหมดเลยนะครับก็คือเวลาเล่นเนี่ยจะ feel มันจะ มันเหมือนติดคอมเพรสเซอร์อ่อนๆให้นะครับผมเวลาเล่นจะรู้สึกสนุกครับผม ครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้ผมเปิด ไดเนี่ยแถวแถวบ่ายโมงละ gain ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับผม อัดสดนะครับผม ครับ อัดสดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับค่า gain ของตัว Jemini Distortion นะครับผม ครับโทนเสียงเท่าที่ลองเล่นอยู่เนี่ยผมว่ามัน ออย่างที่บอกนะครับกลางจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเราปรับโทนเนี่ยมันแค่เหมือนลดย่าน เพิ่มลดเสียงแหลมนะครับ ครับโทนเสียงที่เขาให้มาจะเป็นกลางเยอะนะครับจะอย่างอย่างที่บอกในตอนต้นคลิปเลยไออย่างที่บอกในตอนก่อนที่จะ test เลยนะครับก็คือจะเป็นผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นโทนเสียงกลุ่ม British Vintage นะครับผม ถ้า sound แบบประมาณนี้มันเล่นกับ band เนี่ยมันจะไม่ค่อยจมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ยาน distortion นะครับ คราวนี้เรามาดูไอ้ตรงไอ้ตรงนี้นะครับ selector ตรงนี้นะครับผมที่ผมบอกว่ามันไม่มีผลกับเสียงนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยมันอยู่ที่โหมด Bright นะครับผมก็คือไฟเนี่ยตรง แอล อี ดี ตรงเนี้ยมันจะสว่างนะครับ ถ้าเราโหมดมาที่ Safe ครับผมไฟมันก็จะโดนหรี่ลง ครับผมตรงตรงนี้ผมว่ามันไม่มีผลกับเสียงนะครับผมมันเป็นโหมดประหยัดไฟก็คือตรงไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันจะ สว่างน้อยลงนะครับผมในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่นะครับผมถ้าเราใช้ หม้อแปลง ตัวจ่ายไฟ power เนี่ยก็ผมว่าเปิดไว้ที่ bright ก็ได้ครับผมสว่างดีครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมโทนเสียงของ Jemini Distortion นะครับผมก้อนนี้เป็น Signature ของ Steve Vai นะครับของ ibanez อย่างที่บอกนะครับผมส่วนตัวเนี่ยข้อดีมันคือเหมือนได้ Overdrive กับ Distortion นะครับผมในก้อนเดียวกันนะครับผมแล้วก็ ย่าน Overdrive เนี่ยผมว่าเสียงโอเคเลยแต่ย่าน Dist ส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่า gain มันน้อยไปนิดนึงสำหรับผมนะครับผมเวลาแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับก็คือก็คือถ้า เอฟเฟกที่ gain น้อยเนี่ยผมสังเกตของ ibanez เนี่ยหลายๆก้อนเนี่ย เขาจะทำย่าน dist ที่ gain ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าจะได้โทนเสียงที่ค่อนข้างชัดนะครับผมเสียงแตกของ Distortion เนี่ยของ ibanez เนี่ย ผมสังเกตมาหลายก้อนแล้วอย่างที่บอกเลยว่า gain ไม่ได้เยอะแต่ว่า sound ที่ได้เนี่ยโน้ตเนี่ยโน้ตค่อนข้างจะชัดมีคุณภาพนะครับผมก็ต้องแลกกันนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเล่นกีตาร์ที่เสียงชัดๆ sound ดีๆเนี่ย อ่าก็แต่ว่า sustainer มันน้อยเนี่ยก็ต้องใช้แรงนิ้วกันหน่อยนะครับผมก้อนนี้ก็ จะเป็นอยู่ในกลุ่มประมาณนั้นนะครับผมครับ sound ดีแต่ว่าจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือ สำหรับคนที่เวลาเราเล่นกลางคืนเนี่ยอยู่บน stage เนี่ยมันมีไฟตรงเนี้ยมันทำให้เรามองเห็นนะครับผมว่าเราเปิดใช้มันมันสวยดีนะครับผมตรงเนี้ยผมมองว่ามันมันเป็นส่วนที่สวยเฉยๆครับผมครับแล้วก็เปิดได้ด้วย เปิดเบาไฟแรงไฟเอ้ย ไฟเบาไฟสว่างครับผมสว่างน้อยสว่างมากปรับได้ครับผมตรงนี้ถือว่า ทำมาโอเคอยู่ครับผมชอบเป็นลูกเล่นลูกเล็กน้อยๆนะครับแต่ว่าผมชอบครับผมครับแล้วก็ก้อนนี้ผมว่า อ่ามันเป็นเขาเรียกว่าดีไซน์รังถ่านออกมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มันเรียกว่ากดก็เด้งละตรงเนี้ยมันจะมีที่กดนะครับผม ตรงเนี้ยเรากด ก็เด้งออกมาเลยใส่ถ่านได้เลยครับผม ครับเรียกว่าอยู่บน stage เนี่ย เปลี่ยนใส่ถ่านง่ายเลยครับผมจะไม่เหมือนพวกบอสพวกอะไรจะ ใส่ถ่านยากนิดนึงครับผมต้องหมุนก้อนนี้นี่กดปุ๊บมันก็เด้งเลยครับผมที่ใส่ถ่านที่ใส่ถ่านนี้ถือว่าออกแบบมาฉลาดครับผมผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมครับถ้ามีข้อติข้อเสนออยากให้ทำก้อนไหนเนี่ยติชมกันได้นะครับผมเปิดโอกาสให้น้องๆเพื่อนๆได้ติชมกันอยู่อยู่แล้วนะครับว่าเอออยากอยากให้เพิ่มตรงไหนทำตรงไหน อยากให้โฟกัสตรงไหนมากขึ้นเนี่ยผมก็จะ เอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับผมถ้าถ้ามีคำแนะนำเข้ามานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ